วัสดีครับ พบกับเกม DOAXVV อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับหัวข้อของหมวดคาสิโนนะครับ ซึ่งเจ้าหมวดคาสิโนที่ว่าเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมที่เป็นรูปรูปไพ่เนี่ยอ่าพอกดเข้ามาแล้วเราก็จะพบกับโมนิก้านะครับ ซึ่งโมนิก้าเนี่ยเนี่ยเขาจะให้เหรียญเป็นชิปเราเนี่ย คือต่อวันเนี่ยมันจะให้ทั้งหมดสามครั้ง ซึ่งเนี่ยโมนิก้าเนี่ยเขาจะให้เหรียญคุณเขาจะให้ชิปคุณมาเนี่ยหนึ่งพันหนึ่งพันเหรียญ ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยคุณจะได้ทั้งหมดสามครั้ง หมดก็คือหมดแล้วหมดเลยนะ ก็คือถ้าจะเอาอีกก็คือต้องรอ reset อ่าซึ่งเกมเนี่ยมันจะ reset ทุกๆตีสองอันนี้ผมพูดถึงเวลาประเทศไทยนะ จะได้แบบเข้าใจตรงกัน ย้ำอีกครั้งทุกๆตีสองเวลาประเทศไทยนะอ่าโอเค ซึ่งตรงส่วนเนี้ยมันก็จะมีหมวดต่างๆมากมาย หมวดแรกก็จะเป็นไพ่แบ็กแจ็คนะ อันที่สองก็จะเป็นรูเล็ต อันที่หมวดที่สามเนี่ยก็จะเป็นเอ่อแลกรางวัลของแลกแลกของรางวัลต่างๆ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเปลี่ยนตัวละครที่เราเราจะเอามาเล่นน่ะเออเหมือนนึกออกนึกออกไหมก็คือเปลี่ยนตัวละครที่เราจะเอามาเป็นเอามาเล่นในคาสิโนเนี่ยอ่าก็คือเลือกได้ว่าคุณจะเอาใครมาเล่นในคาสิโนก็กดเลือกได้เลย ก็กด double click เข้าไปนะ มันก็จะเปลี่ยนตัวละครให้ ชิปตรงนี้จะแบ่งเป็นสอง สองแบบ ก็คือชิปสีเงิน ชิปสีเงินเนี่ยโมนิก้าเนี่ยเขาจะให้คุณมา ซึ่งคุณต้องต้องเอาชิปสีเงินเนี่ยไปเล่น เพื่อให้เพื่อแปลเปลี่ยนให้เป็นชิปสีทองตรงนี้ที่มีอยู่ศูนย์เนี่ยอืมแต่ชิปสีทองตรงนี้มัน cap ที่หมื่นสองนะเนี่ยเห็นครับว่าแบงค์หมื่นสองไหมเนี่ยค่ะก็คือเหรียญทองเนี่ยมันจะ cap อยู่ที่แค่หมื่นสองเท่านั้นเออก็คือมันจะไม่มากไปกว่านี้แล้ว ก็เราลองมาเล่นกันดูเนี่ยพอกดเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นของแบ็กแจ็คอย่างเงี้ยคุณก็สามารถแบบเลือกเดิมพันได้ ก็คืออันแรกเนี่ยมันก็คุณวางเหรียญที่เท่าไหร่หนึ่งร้อยกดอีกก็จะเป็นห้าร้อยสูงสุดก็คือทุ่มหมดหน้าตักพันหนึ่งอ่าถ้าพร้อมแล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะอืมส่วนตรงเนื้อหาเนี่ยผมอาจจะไม่ได้สอนนะ ผมไม่แน่ใจว่าแบบเดี๋ยวมันจะเข้าข่ายการพนันหรือเปล่านะ ก็อาจจะขออนุญาตข้ามไปนะ ของรางวัลก็จะมี เดี๋ยวผมเปิดดูให้ของรางวัลก็หมวดที่สามนะ ก็จะมีตรงนี้เนี่ยของรางวัลก็จะแบ่งเป็นสองหมวดเหมือนกัน ก็คือหมวดแรกก็คือใช้แบบชิปชิปสีเงินแรกเนี่ย คุณก็ดูเอาเลยว่าคุณอยากต้องการอะไร ราคาเท่าไหร่มันก็จะมีบอกอยู่ แล้วหมวดที่สองก็จะเป็นชิปสีทองอ่าชิปหมวดที่สองเนี่ยก็จะเป็นชิปสีทอง ก็เหมือนกันก็จะมีของรางวัลต่างๆให้แลกมากมายสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ